นี่เรามาดูรองเท้าคนพิการนะ ก็คือเท้าเขาจะต้องเชิดจิกเดินจิกอย่างเงี้ยจิกจิกแบบเดินเดินกับปลายเท้าแล้วตรงนี้ก็สูง ตรงนี้สูงเราก็ต้องมาแปลงเราต้องมาแปลงหุ่นเนี่ยรองเท้าพวกนี้ตัดยากมากเลยนะบางจะบอกให้รองเท้าพวกนี้แบบ มีแต่ยากยากแต่ก็ไม่ยากความสามารถของบางนะเพราะบางคิดอยากจะทำอย่างเงี้ยเห็นไหมดูความสูงนี่7 เซน7 เซนอีกขาข้างหนึ่ง7 เซนอีกขาข้างหนึ่งแบบ ไม่เท่ากันอย่างเงี้ย เนี่ยทำไมถึงต้องมีช่างรองเท้านึกออกปะ ทำไมต้องมีช่างรองเท้าเพราะอะไร เพราะถ้าไม่มีช่างรองเท้าเนี่ย คนแบบเนี้ยไอ้ขาต่างกันระดับนี้เวลาเดินมันเมื่อยนะเดินน่าสงสารนะบางจะบอกให้ เวลาเขาเดินอะ เข้าใจเขาเลยแหละว่า เขาปวดขามาก นี่อีกหลายคนเลยกำลังรอคิวกันอยู่เนี่ย อีกหลายคนกำลังที่รอคิวบางก็ทำให้เรื่อยๆนะทำให้ทุกๆคนแหละ นะใครมีปัญหาเรื่องเท้า ที่พอจะให้บางแก้ได้ก็เข้ามา บางก็ใช้ skill ที่บางมีความสามารถนี่แหละ ช่วยเหลือผู้คนแต่ว่านั่นแหละต้องรอคิวกันหน่อยเพราะว่า ตัวเนี้ยใช้ความที่พูดกันตรงว่าใช้ทักษะเยอะในการตัดรองเท้า ที่ผิดรูปแบบเนี้ยใช้ทักษะ แม้หนึ่งต้องไปโมหุ่นก่อนเห็นไหมต้องไปโมหุ่นก่อนเห็นไหมหุ่นแล้วก็ต้องเจาะเป็นบล็อกตำบล็อกตรงเนี้ยให้เป็นบล็อกรูปเท้าอีกเนอะปะและความสูงอีก เหมือนสัก7 เซนอย่างเงี้ย7 เซนก็ต้องเพิ่มแล้วก็วางบล็อก เจาะบล็อกตรงกลางนี่ เนี่ยเราต้องเจาะบล็อกตรงกลางงานโฟมก็เป็นงานที่ ทักษะฝีมือเหมือนกันนะ การเจาะโฟมอะไรพวกเนี้ยเพื่อจะคว้านโฟมตัวเนี้ย ให้เข้าเป็นรูปเท้า แล้วถึงจะมาตัดเป็นหนังตรงนี้เข้าไปอีกเนี่ย ตรงนี้รายละเอียดเยอะซึ่ง อยากจะหาคนมา ทดแทนนะก็คือการทำรองเท้าบิดรูป หนึ่งต้องทำโมแต่งโมหุ่นตัวนี้ก่อน โมหุ่นตัวนี้ขึ้นมาพอโมหุ่นตรงนี้เสร็จเราก็ต้องมาตั้งโฟมมาวางโฟมแล้วก็มาโมโฟมอีกโมโฟมอีกทำโฟมอีกแล้วก็ไปตัด upper ตรงหนัง ตรงไปตัดตรงหนังว่าเราจะเอาแบบไหนพอเราตัดตรงหนังเสร็จ เราก็ต้องมา รายละเอียดเยอะหน่อยพูดก็ไม่หมดเพราะว่า มันต้องมาลงมือทำเองอ่ะแล้วต้องศึกษานะพวกเนี้ยต้องศึกษาต้องเรียนนะพอเสร็จจากบางไปเนี่ยนี่ตรงเนี้ยคนทำหาคนทำยากมากนะไอ้เรื่องซ่อมรองเท้าเยอะแยะไปหมดแต่เรื่องแบบ ทำรองเท้าแนวเนี้ยหายาก ยังหาคน ที่มาสืบทอดยากนะการทำรองเท้าคนผิดรูปขาโก่งขาคดขางอขางี้ขาสูงต่ำอย่างเงี้ยบางคนสูงต่ำแบบเนี่ยข้างหนึ่งสมมติว่าข้างนี้สูงอย่างเงี้ย อีกข้างหนึ่งปกติอย่างนี้นึกออกปะเยอะมากๆนะฝากด้วยใครมีปัญหาก็ทักเข้ามาถามบังได้ถ้าบังแก้ให้บังจะแก้ถ้าบังช่วยได้บังจะช่วยนะ บังให้ในสิ่งที่บังถนัดก็คือตัดรองเท้าแต่ถามว่ามันจะ perfect ไหมมันจะดีไหมทุกอย่างก็อย่างน้อยช่วย บรรเทา ความปวดอย่างเช่นคุณสูงต่ำก็ช่วยให้คุณได้เดินได้ ขา balance ขึ้น หรือถ้าคุณปวดขาโดยการที่ไม่มีรองเท้าใส่บังตัดไปให้คุณก็พอจะมีรองเท้าได้ใส่ บรรเทาได้แต่ถามว่าจะหาย เดินปกติเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะคนเราเป็นมาตั้งแต่เล็กแล้วนะโอเคนะฝากด้วยใครอยากมาสืบทอดก็มาสืบทอดกันนะเป็นสิ่งที่น่าจะช่วยเหลือกันต่อๆไปโอเคนะ เท้าคนผิดรูป การ์ตูนเห็นไหมขามันการ์ตูนเห็นไหม โอเครู้เรื่องวัยรุ่น